รุ่นนี้นี่ผมต้องขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีของเราครับต้องขอขอบคุณยางโตโยไทยครับ Isuzu ทะยานต่อให้โลกตามไวส์พอรักรถจึงไว้ใจ พี ที ที Lubricant อากานะคาร์บอนวิสาดกิฟบายต่อสยามและผ้าเบรกเน็กซ์เตอร์ครับ รุ่นนี้นี่ก็เราจะทำการแข่งขันกันทั้งหมดหกรอบสนามครับและมีรถทั้งหมดสิบสี่คันครับ เป็น Junior League ครับของ Isuzu One Make Race อีกหนึ่งไฮไลท์ของเราครับ เอาครับรอเข้ารถเข้า pit กันสักครู่ครับมาครับรักใครเชียร์ใครต้องแชร์แล้วครับต้องพิมพ์กันมาแล้วครับรุ่นนี้ครับ รุ่นเจ้าสัวนะ โอ้โหนี่อันดับหนึ่งชื่อมาแล้วผู้ใหญ่ยอด
ครับ โอ้โห
มาครับพี่มาแล้วครับกองเชียร์พี่สดเติมเน็ตกันมาแล้วครับพร้อมแล้วนะ
เออแบตหมดครับเดี๋ยวชาร์จมือถือแป๊บนึงนะพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน
เจ็ดเจ็ดสดพูนซับ
นะครับ
เจ็ดสี่น้องดีมากองเชียร์
โอ้เหลือ หกรอบ ขีดสตาร์ทหนึ่งครับ
อันดับที่สัอันดับที่หนึ่งครับวรพจน์ศาสตร์พันธ์ครับผู้ใหญ่ยอดครับจากยอดการยางบางปะกงครับ
สู้ๆครับผู้ใหญ่ยอด
สตาร์ทลำดับที่สองหมายเลขหกสิบแปดพัฒดลแซ่เตียวจาก พี พี Max Center บ่อวินครับ
โอ้พัดเอาทุกอย่างเลยนะพัดนะ
วันนี้มาในรถลายโซนิกนะ
รถลายสวยเลยนะเขากลัวจำไม่ได้เขาบอก
อ่า
เขาบอกว่าจำผมเป็นพัดโซนิก
พัสโซนิก นี่ครับเจ็ดเจ็ดครับอานุภาพสีขังครับ
นี่แหละครับสดพูนพูนซับนะครับพี่น้องชาวตลาดพูนซับนะครับ King Performance ครับอย่าลืมเชียร์เขาครับ ใครครับวันนี้
หมายเลขยี่สิบสองครับอิทธิพลลิลิตชัยกุลครับ
พี่น้ำ Lucky Speed สู้ๆค่รับพี่น้ำแหมปีนี้มี
นี โอ้โหหมวกอย่างเท่
Lucky Speed แล้วก็ แอล ที เค นะครับมาเขาเป็นแก๊งนี้นะครับอยู่ด้วยกัน
อ๋อ แล้วก็บุญยาง
อ่าบุญยางอีกคน
อ่านี่ครับแต่งรถโคล่าเจ็ดสิบสี่พงศกรปอมขุนทศครับ
น้องดีมครับดีมสู้ๆดีม ลุย ลูกพี่ยืนจูนรถอยู่
พี่คำป้อมนะ
คำป้อม โอ้โหคันนี้
หมายเลขหกสิบหกครับชยพลจันทกิจครับ
นี่ครับพี่ต้อสั่งครับ
จากไวส์ไฮโดซินครับ
อ่าเฮียต้อเฮียต้อนี่ฮะสาวสวยแฟนผมเองครับคนนี้ <laughs> น่ารักจุงเบย ใครเอ่ย อีกคันหนึ่งถึงไหมอ่ะ น่าจะเป็นพี่แจ็คไหมอ่านี่พี่ใจอยู่ด้วยกันเลย
เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพิสิทธิ์ลิ้มตระกูลครับ
อ่าเฮียแจ็คของเราครับ แอล ที เค Auto Import ครับสู้ๆครับเฮียแจ็ค นะครับ พี่ใจยืนอยู่ข้างๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ อีกคันหนึ่งโอ้
และนี่ครับหมายเลขเก้าเก้าเป็น
น้องใหม่น้องใหม่
รับพีพัฒน์เบี้ยไทยส่งครับ
สู้ๆครับจากเทพประธานพรครับน้องใหม่ของเราครับฝากด้วยนะครับกองเชียร์ของเขา นะครับ โอ้โหพี่บังลงไปตรวจเองเลยเหรอฮะปิดฝากระโปรงให้เองเลยฮะโอ้โหคุณอดิศักดิ์ ต่อไปครับเอาไม้ไม้หลบหน่อยไม้โอ
ใครครับ โอ้หมาย้เลขแปดสิบเก้าครับเป็นสุรชัยเพ็งป่องครับ
พี่เอครับ
ซุปเปอร์พิกครับ
สู้ๆครับนี่
สู้ๆครับพี่เอ
เอหมูสดนะฮะ
ปีนี้ต้องเป็นปีของเขาแล้ว
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง มีอีกไหมมีอีกไหมมีถึงไหม
และเป็นหมายเลขสิบเจ็ดเลยครับ
ใครอ่ะ
เป็น
โอ
โอ้้ย
ยพ่อหนุ่มคนนี้ครับเก่งลวิทย์อ่อนระยับจ้าเก่งเรซซิ่งเวฟจ้า
มาในรถของ Toyota
จับให้จัดให้พี่เก่งบอกเดี๋ยวจัดให้ แล้วเขาก็ลงมาแล้วครับ เหมือนพระเอกอ่ะมาตอนท้ายอ่ะ
มาตอนท้ายตายตอนจบ
ดาวร้ายนั่นเองครับไม่ใช่ใครอ่ะ
หมายเลขห้า Wise Automotive Liquid Andrew Conin
แอนดูโคดินครับกับ White Racing Team by อาร์ พี เอ็ม เป็กสัญชัยครับโอ้โห วันนี้มีพี่เป็กมาสนับสนุนให้ด้วยนะครับ แอนดูครับปีนี้มาขับให้ไว้ อ่านี่ครับเห็นไหม
ครับ
อาร์ พี เอ็ม เห็นไหม อ่านั่นแหละเอาถ่ายรูปลอยเก๊กหน่อยแอนดูโคนิน นะครับ เอาละลดลงหมดแล้วพี่บังเดินถึงยังอะถึงขั้นสุดท้ายยัง คุณอดิศักดิ์
ต้องบีบหน่อย
อ๋อ ไม่เขาลงไปจับไงว่าเอ้ยเบลแน่นหรือเปล่านู่นนี่ดีหรือเปล่าป้ายสามนาทีครับผม ทีมงานออกครับเหลือไว้หนึ่งท่านเท่านั้นครับทีมงานออกเหลือไว้หนึ่งท่านนะครับธงออกครับร่มออกครับขอบคุณครับ
โอ้โหกองเชียร์พี่สดมาอีกแล้ว
เอาเลยครับพิมพ์กันมาเขาเยอะครับตอนนี้ผมยังอ่านไม่ได้ผมแบตหมดครับ <laughs> ลืมชาร์จมาเมื่อกี้นั่งดูก็ลืมเพลินเลย
นะครับคุณทวัชชัยบอก พี่แอนดรูตัวร้ายหน้าหล่อ
นะฮะ พิมพ์กันฮะ
โอ้โห
ใครกองเชียร์แอนดูก็มาฮะแอนดูนี่ทำหลายอย่างเลยนะ
ผมก็อยากอ่านนะพี่แต่เป็นสิบถึงยี่สิบคอมเมนต์แบบติดกันเป็นสดพูนซับหมดเลยครับ
อ๋อเหรอครับก็เหมาเลยฮะ
เหมารวบยอดเลย
แหม King Performance เยอะเหลือเกินนี่ฮะ King Performance นี่ฮะมีเป่าด้วยนะฮะเห็นไหมฮะนี่ฮะ King Performance คืออุปกรณ์หลายๆอย่างที่อยู่ในกับสดเนี่ยนะครับที่รถเขาเนี่ยคือแบรนด์ของเขาเองนะ
ครับผม เป็นแบรนด์ King Performance เลย
King Performance เลยใช่พี่ไปที่ร้านมาแล้วนะครับ
โอ้โห หกสิบ เก้านี่คุณพิไลวันเชียร์ผู้ใหญ่ยอดนะ
King Performance เนี่ย ผู้ใหญ่ยอดผมอยู่แหมบางปะกงเนี่ยนี่พี่ยอดเลยบอกแล้วยอดการยางบางปะกงครับ โบกไม้โบกมือครับเจ้าพัดครับ พี พี Max ครับเซ็นเตอร์ครับ
จะเร็วเหมือนโซนิกหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้กันป้ายหนึ่งนาทีสตาร์ทเครื่องครับทุกคนสตาร์ทเครื่องครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ
เอ
นี่ผู้ใหญ่ยอดของเรา
๊ ฟังเพลงรอเลย
เปิดแอร์แล้ว
<laughs>
<laughs> เปิดแอร์รอ รอบนี้นี่เอ่อรุ่นนี้หกเนาะรุ่นนี้หก
หกรอบสนามครับพี่
ครับเอ่อจบจากรุ่นนี้ครับนักแข่งในรุ่น เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า เตรียมตัวได้เลยนะครับ
ครับผม
ติดทานนะครับ เอฟ สอง เอฟ สี่ เอฟ ห้า ครับ ประกาศอีกครั้งครับ นี่ต้องคันนี้ฮะบอกเลย
หนึ่งจุดเก้า Gen ทู เท่านั้นครับ
ครับ
จากบริษัทตีเพชรอิซูซุเซล
คุณ ใช่ครับ เอ่ออย่างในรุ่นนี้เป็น สามจุดศูนย์ เนี่ย
ครับ
นะครับก็ใช้เครื่องยนต์เป็น ดี ดี ไอ Blue Power นะครับแล้วก็ทำการ
อืม
modify เครื่องยนต์ขึ้นมานะครับจนมีแรงม้าถึงสามร้อยยี่สิบเจ็ดแรงม้าครับคุณผู้ชม นะครับด้วยดีไซน์ที่ดุดันนะครับดูภายนอกก็แข็งแกร่งแล้วนะครับต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะครับรถ
ครับพี่
รถยนต์ ปิกอัพอย่างเงี้ยนะฟาอีทไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ยังไงครับ
ก็คือ ภายในเดี๋ยวนี้นั่งสบายนะครับสิ่งอำนวยความสะดวก
ห้องโดยสารกว้างครับ
กว้างนะครับมีครบแล้วก็ยิ่งรุ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยนะ ก็มีระบบเขาเรียกอะไร เรดาร์นะครับเรดาร์ช่วยผู้ขับขี่นะครับก็คือความปลอดภัย Active Safety ก่อนการชนหลังชนโอ้โหครบ
และที่สำคัญนะครับ
นะครับ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงกระซิบมาว่ารุ่นนี้ เจ็ด อันดับแรกครับ จะได้ไปวิ่งในแชมเปี้ยนลีกครับ
อื
อ่าปีนี้เราทำเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอ่ะ
ม <laughs> มาแล้วน้องผมสายบอล
อ่าผมดูบอลบ่อย
นะเจ็ดอันดับนะ
นี่ครับ
เจ็ดอันดับแรกนะ
รถอีซูซุ
คุณก็จะเข้ารอบใช่ไหม
ครับผม
เออเข้ารอบไปสู่กับรุ่นอะไรนะแชมเปี้ยนอ่าอันนี้อันนี้อันนี้อะไรอันนี้นี่เป็นอะไร
ไปรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่ อันนี้เป็นจูเนียร์ลีกครับ
อ๋อนี่จูเนียร์ โอ้โห
เปรียบเทียบก็เหมือนยูโรป้ายูโรป้า
อ๋อถึงจะเข้ารอบไป
ยูโรป้าลีก อ่า
เก็ตแล้ว ใครครับชายพิมพ์เข้ามาครับ
นี่ครับ รถอีซูซุยางโตโย
อืม
ฝาประตูอากานะ น้ำมันเครื่อง
อืม
พี ที ที โอ้โห
อืม หวานเจี๊ยบ
เบรกนี่ผมล้างนี่ใช้ไว้เลยนะ
แน่นะ
ส่วนยางโตโยนี่หาที่กิฟอย่างเดียวครับ
ผ้าเบรก เออผ้าเบรกก็ต้องเป็นของ Nexter เอ
เน็กเตอร์ครับ
อเยี่ยมมากน้อง นี่ครับ ใครที่เป็นกองเชียร์ของแอนดูนะครับมาเลยครับ แอนดูฮะขับให้ทีม White Racing Team by อาร์
ครับผม
พี เอ็ม เป็กสัญชัยนะครับ ขยับเข้ามาครับ
รอดูครับความเก่าเกมผู้ใหญ่ยอดเปิดควบคุมการสตาร์ทครั้งนี้ครับ การ rolling
อืม ไป two by two ฮะ ไป two by two สองคูณสอง
สองคูณสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ สี่
น้องผมก็นะพูดน้อยๆหน่อยนะเราอ่ะเดี๋ยวเหนื่อย แหม
เพื่อกองเชียร์เหงา
เขาไม่เหงาอะไรเขาคิดเขาพิมพ์แข่งกันเอง นะ
ปล่อยเขาพิมพ์กันไปสดคูณซับเอหมูสดเนี่ย
เออ เออนั่นแหละ พิมพ์กันเข้ามาครับนี่ครับ King Performance ครับ King Racing Performance ปีนี้รู้สึกรถสีน้ำเงินเยอะนะ
ใช่ครับ โอ้ต้องดูดีๆนะพี่
อืม เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูครับการโรลลิ่งครับ ไฟดับแล้ว
เอาละสัญญาณไฟดับลงครับเปิดการแข่งขันโตโยวันเมกเลสครับอิซูซุวันเมกเลส สามจุดศูนย์ Junior League ครับผู้ใหญ่ยอดวรพจน์ศาสตร์พันธ์เปิดเกมขึ้นมาโอ้โหอนุภาพสีคังเซขึ้นมาเป็นอันดับที่สองครับปรดลแซ่เตียวตกลงไป
โอ้โห
และอันดับที่สี่เป็นพี่น้ำลักกี้สปีดอันดับห้าเหมือนจะเป็นบังอันครับ
เหรอ
ใช่ครับพี่โอ้โห spin ขึ้นมาสวยมากครับบังอัน very good
อือหือแสงตะวันทีมโอ้โหดูครับมาแล้วครับขยับขึ้นมาครับเดี๋ยวรอไล่เรียงกันแป๊บนึงครับคุณผู้ชมครับให้เขาไล่เรียงกันนิดนึงครับอ้าวนี่ครับอันดับหนึ่งครับยอดครับผู้ใหญ่ยอดครับ
นี่ครับยอดผู้ใหญ่ยอดการยางครับปีนี้ครับต้องเอาแล้วผู้ใหญ่ยอด
อืม ต้องเป็นปีของผมครับและโอ้โห สดภูมิทรัพย์ครับอนุภาพสีคังครับแซงในก่อนร้อยอาเข้ามาได้ครับขยับขึ้นมาเป็นอันดับที่สองพัทดลแท้เตียวตกเป็นอันดับสามลัคกี้สปีดนะไม่น่าเชื่อครับตอนน้ำอยู่อันดับสี่
หุย
โอ้โหแรงเร็วขึ้นมาเรื่อยๆนะไหนบอกว่าขับชิวๆดูครับนี่ครับพี่น้ำบังครับเอหมูส้ดมาและตามมาถ้าผมดูไม่ผิดแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นแอนดูครับ
ปรากฏการณ์นะ โอ ย แอนดูโคนิน
โอ้โห มาเร็วมากครับดูครับขยับเข้ามาครับโอ้โหนี่ครับข้างหน้าครับแหมกองนี้จะเป็นสีฟ้า
ดูกองสีฟ้ามาแล้ว
นะกองสีฟ้าเนี่ยข้างหลังจะเป็นกองสีเขียวโอ้โห
สี่คัน
เอาแล้วติดกันหมดเลยครับคุณผู้ชม้ติดกันหมดแล้วครับมาแล้วครับ
โอ ย เนี่ยแหละครับไม่ทิ้งกันครับไปไหนไปด้วย King Performance อยู่อันดับที่สองครับมาครับกองเชียร์ครับ
อื
เรามาเชียร์สดคูณซับกันครับวันนี้
ม อ๋อขยับเข้ามาครับอันนี้ครับจากคิงพมาขึ้นมาเป็นอันดับสองเจ้าพัดครับยังกดดันอยู่แล้วเอหมูสดขึ้นมาอันดับสี่ครับคุณผู้ชมครับซุปเปอร์พิกครับ
อ๋อเป็น เอหมูสดครับ
โอ้โห
โอ้ย
เร็วครับเร็วมากๆครับต้องบอกอย่างนี้ครับเร็วมากๆครับ
และโอ้โหยังไล่เรียงกันนะครับโอ้
เกาะกลุ่มกันฮะ
ไม่ไม่ทิ้งกันนะทีครับ
ก็บอกแล้วครับหนึ่งนาทีหนึ่งเจ็ดหมดเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่คันเนี่ยหนึ่งเจ็ดเป๊ะเลยฮะ
โอ้โหเป๊ะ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  แอนดูโคนินด้วยนะครับที่สำคัญ
นั่นไงฮะ มาแล้วครับแอนดูมาแล้วครับดูครับหมายเลขห้าครับไม่ทำให้ผิดหวังครับมาแล้วครับจากไว้ครับนี่ครับดูครับมาแล้วครับแอนดูครับโอ้โหสุลต่านแอนดูครับไว้เลสซิ่งทีมโอ้โหเป็นต่อหางกันมาเลยครับเป็นกระบวนเลยครับตอนนี้ไว้เลสซิ่งทีมครับโอ้โหใครบาลออกไปครับโดนไว้เลสซิ่งทีมครับโอ้โหพันธดล
เอาบัตรโด น
ตายแล้วครับโดนไว้เลสซิ่งทีมครับพลังของแอนดู โอ้โห
วิ่งต่อได้หรือเปล่าครับ
พันธดลแท้เตียวหลุดออกไปครับจังหวะนั้นครับดูแอนดูดิฮะ
และเอเอซูเปอร์พิกครับ
โอ้โหนี่ภาพภาพ slow ครับภาพ slow หนึ่งเออเออเอาบานออกไปครับ
บางออกไปเองครับ
เดี๋ยวไม่เข้าเองครับ โอ้โหแอนดูครับดุจริงๆครับ
น่าจะกลับมาต่อได้ครับและนี่ครับหกสิบเก้า
มาแล้วแล้วแล้วดูครับหนึ่งสองสามสี่ตรงนี้ครับ
เอาแล้วตอนนี้สีเขียวเริ่มกลืนสีเขียวเริ่มกลืน
เอาแล้วครับสีฟ้าหายไปหนึ่งลำครับสีฟ้าเหลือสองครับสีเหลืองเหลือหนึ่งครับสีเขียวมาหนึ่งครับ ผู้ใหญ่ยอดบอกทำอะไรกันนะ
ผู้ใหญ่ก็
ผู้ใหญ่ยอดบอกทำอะไรกัน
ผมก็อยากลงไปเล่นด้วยนะแต่พวกคุณก็ตามผมอย่างเดียวเลย
เราหาเจ็ดคันครับคุณผู้ชมครับเพื่อจะเข้าไปสู่แชมเปี้ยนลีกนะนี่จูเนียร์ใช่ไหม
ครับผม
ดูครับ อันนี้ผู้ใหญ่ยอดนะครับเป็นผู้นำอยู่นะครับวรพจน์ศาสตร์พันธ์นะครับ
ดูครับ
ยอดการยางบางปะกงครับพามาเลยครับจูงกันมาหมดเลยครับโอ้
โอ้
ยงูกินหางเลยครับโอ้โหตอนนี้ดูครับสุลต่านแอนดูอะไรครับเนี่ยโอ้โหมาแข่งครั้งแรกครับเขาบอกว่ามาขับให้ครั้งแรกครับกับไว้
ย โอ้ เป็นดูโคนี้นะครับ
Racing Team by อาร์ พี เอ็ม เป็กตัดใจครับโอ้โห
วายลายหน้าหล่ออ่ะ
สุดยอดจริงๆครับดูครับมาติดกันอีกแล้วครับดูครับดูครับวันนี้ผมต้องมีที่ยืนครับพี่ แอนดูบอก
และ โอ้โหเอซูเปอร์พิกครับไปครับ
ผมเป็นห่วงอะไรนะครับผมห่วงสดอย่างเดียวเลยครับ
ใช่ครับ
สดโดนตรงนั้นครับแล้วมาทั้ง A มาทั้งแอนดู
และข้างหน้าก็ต้องตามผู้ใหญ่ยอด
นะครับ หน้าก็ต้องแซงหลังก็ต้องกันเนี่ยมันเหนื่อยนะครับ โอ้โห
และเอหมูสดพยายามจะเปิดลายในและเหมือนจะได้ด้วยเรียบร้อยครับ
เอเปิดลายในเอาแล้วโดนจนได้เห็นไหม เนี่ยฮะโดนลุมอยู่ไงฮะ
ครับโอ้โห
หน้าก็จะขึ้นให้ได้หลังก็ต้องกันแล้วกันทั้งซ้ายทั้งขวา ไม่รู้จะกัน A หรือกันแอนดูดี
ผมบอกแล้วครับว่าปีนี้ เอเข้ามาเลยสตาร์ทนี่ถ้าจำไม่ผิดอันดับเจ็ดอันดับแปดนะครับ
ใช่ฮะสุรชัยเพ็งผ่องนะครับจำชื่อนี้ไว้นะฮะซุปเปอร์พิกครับ
ครับผม
เอหมูสดครับซุปเปอร์พิกครับ
อ๋อและนี่แอล
โอ้ยมาแล้วเฮียแจ็คเฮียแจ็คอยู่ตรงนี้เฮียแจ็คไอ้โหนี่
ที เค
ไอ โอ ที เค ครับเฮียแจ็คครับ
เจอกับเจ้าดีมแต่งรถโคล่าครับ
เฮียแจ็คเอาหน่อยครับเฮียแจ็คเอาละครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพิสิทธิ์ลิ้มตระกูลแม่น้องดีไม่ยอมครับเฮียมาแซงผมอย่างนี้ดีมเอาคืนครับในห้องร้อย อาร์ ครับ โอ้ แอล ที เค Auto Import ครับ โอ้นี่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 เฮียแจ็คครับมาแข่งครั้งแรกนะปีนี้เป็นปีแรก
และเป็นสนามแรกของเขาด้วยเลยนะครับ
ใช่ครับ ดูครับแต่งรถโคราชครับนำเข้ามาครับอืมเฮียแจ็คอย่ายอม
โดดกันมา
เฮียแจ็คอย่ายอมครับ เฮียแจ็คมาแล้วครับเฮียแจ็คเอาหน่อยฮะ โอ้โห
และนี่กลุ่มผู้นำครับโอ้โหเอมุสดยังไล่ไม่เข้าครับผู้ใหญ่ยอดครับประสบการณ์ชั้นเชิงยังเก๋าเหมือนเดิม
คนที่หายไป
ครับ
แอนดูครับ
นั่นสิครับ
<laughs> คุณผู้ชมครับไปแล้วครับสุลต่านผมหายไปแล้วครับ
โอ้และเหมือนอย่างนี้อันดับสี่จะตกมาที่อิทธิพงษ์ลีฤทธิ์ชัยกุลนะครับ
ตายแล้วครับตาน้ำขับอยู่เฉยได้อันดับสี่เฉยเลยครับโอ้โห
แจกไอติมแจกไอติม และดูครับยอดการยางบางประกงครับบังมาลายนี้สวยมากครับเอซูเปอร์พิกไม่มีเหลี่ยมให้ขึ้นเลยนะ
โอ้ เออได้ข่าวมานะครับรายงานว่าเหมือนพี่แอนดูโดนโดนดำส้มครับ
ครับพี่ อ๋อรถ
อ๋อต้องเข้ามาก่อนนะฮะเข้ามารอบหนึ่ง
ใช่ครับ
อืม อ้าวไม่เป็นไรครับ เนื่องจากควันดำนั่นเองครับอ๋อ
อ่ะแล้วก็ดูตอนนี้ก่อนในเกมครับผู้ใหญ่ยอดครับหกเก้ากับเอซูเปอร์พิกครับไล่ไม่เข้าไล่ไม่ถึงไล่ไม่ทันสักทีครับ
ก็ต้องกดดันไปเรื่อยๆครับดูโอ้โหพี่เอ ผม คือกลัวพี่เอจะล้นไปเอง นะฮะ
ใช่ครับ
ไล่เออจริงๆอ่ะพอไล่มากๆอ่ะเดี๋ยวจะล้นเอาครับใจเย็นๆครับมี
ต้องดูครับ
สองรอบเท่านั้นครับเหลืออีกสองรอบเท่านั้นครับคุณผู้ชม
และยังมีแชมเปี้ยนลีกรออยู่ครับความกดดันนี้ครับ
ใช่ครับ ใจเย็นครับมันมีครับเราเข้าหนึ่งในเจ็ดอยู่แล้วฮะ หนึ่งออมมันหลอกกว่าอย่างว่า
<laughs>
เอาแล้วครับมาครับเกาะเลยฮะเกาะ
ไปครับรับป้ายลัสแลบแล้วครับโอ้โหและเปิดมาอย่างนี้
โอ้โห นี่สดเนี่ยฉลาด้ละเอ้ยเอาจริงครับเอาแล้วได้แล้ว
โอ ย เอาจริงครับผมบอกแล้ว
ได้แล้วครับมาแล้วครับสุรชัยเพ็งผ่องครับขยับแซงตรงนี้ครับโอ้โหวรพจน์ศาสตร์พันธ์ครับบอกแล้วไงหนึ่งออมหลอกกว่า โอ้โหแซงจังหวะนี้ครับลงเนินสุดทางตรงครับ หลายกาดจริงๆครับซุปเปอร์พิกครับ
โอ้โหแปดสิบเก้าครับจำชื่อเอาไว้ครับ
จูเนียร์นี่จูเนียร์เนี่ย
เกิดอะไรขึ้นครับ
ดูเขาให้ดูภาพช้าจังหวะแซง
อ๋อตอนจังหวะแซง
จังหวะเนี้ยเนี่ยผู้ใหญ่
โอ้โหสโล
อ้าวเขาแทงลึกผู้ใหญ่ออกนอกไง
ครับผม
อ่าเอ๋เกาะในเลย
และนี่ครับ เอส หนึ่ง ครับอีกแค่ไม่กี่โค้งครับสำหรับในรุ่นของ โตโยวันเมกเลสจูเนียร์ลีกครับ
สามศูนย์ศูนย์นะคุณที่คุณผู้ชมดูนี่พลังแรงม้านี่ไม่น้อยนะครับ
ครับผม
สามร้อยยี่สิบเจ็ดแรงนะครับ
และกำลังจะเข้าสู่โค้งสุดท้ายโอ้โหผู้ใหญ่ปัดไปนิดนึงแต่ยังได้อยู่
เอาอยู่เอาอยู่ไม่เป็นไร
เดี๋ยวไปแก้ในแชมเปี้ยนลีกต่อครับ
อ่าอันนี้เราเข้าไปหาผู้เขาเรียกเตะรอบคัดเลือกก่อน
อ่า
ไปอ่าเข้าไปครับอันดับหนึ่งกับสองนะครับเราเอาเจ็ดคันเนาะวิ่งเข้าไปสู่นี่
นี่นี่
นี่คนนี้ดีมาหล่อๆเลย นะฮะดูฮะไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องบูเผลอๆจะแซงสดเอาด้วยนะเนี่ย
เอาเลยข้างหลังครับเจ้าดีมก็มา
เออ เอาสดเข้ามาครับอนุภาพศรีคังครับจากทีมเพอร์มานแล้วก็ตามด้วยพี่น้ำครับอิทธิพลลิลิชัยกุล
ครับอันดับสามครับ และอันดับห้าเป็นพงศกรปอมขุนทศครับเจ้าดีม
แอนดูหายไปแล้วแอนดูไปโดนตรงนั้นนะครับดำส้มใช่ไหม
น่าเสียดายครับ
โอ้
และเหมือนจะเป็น เอ่อ เดี๋ยวต้องรอดูครับรอ race result ดีกว่าครับ
รอดู อีกทีนี่ฮะ หกจุดเก้าครับ
หกเก้าแปดเก้า
หกจุดเก้าแปดเก้าครับนี่คือแปดเก้านี่คือ winner
นี่ครับ The Winner ครับหมายเลขแปดสิบเก้าสุรชัยเพ็งผ่องครับทำเวลาไป best lap ครับ หนึ่งจุดหนึ่งห้า ครับ
โอ้สุดๆเขาวิ่งเท่ากันมาหมดเลยแล้วรอบแรกหนึ่งเจ็ดรอบสองก็หนึ่งหกเขาก็ลดลงมาหนึ่งห้ากันเหมือนกันหมดเลยนะ
ครับผม โอ้โห
เป็นไงฮะกองเชียร์
เหนื่อยไหมครับ
เติมเงินมาเยอะๆนะฮะ เดี๋ยวยังมีอีกนะครับ ที่คนถามเรื่องเอ่อ
เอา
one make นะครับ
นี่ครับ race result ครับ
อ่านี่ race result race result
ห้าอันดับอย่างไม่เป็นทางการครับอันดับที่หนึ่งสุรชัยเพ็งผ่องครับอันดับที่สองหมายเลขหกสิบเก้าวรพจน์ศาสตร์พันธ์อันดับที่สาม เจ็ดสิบเจ็ดอนุภาพศรีคังอันดับที่สี่หมายเลขยี่สิบสองอิทธิพลลิศชัยกุลและอันดับที่ห้าครับพงศกรปอมขุนทศครับ เอาครับและตอนนี้ไฮไลท์ก็พร้อมแล้วเชิญชมไฮไลท์เลยครับ